สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นไฟสตูดิโอนะครับผมแบบหลอด สามร้อย วัตต์เลยนะครับแล้วก็มี softbox นะครับมาให้ด้วยนะเป็น soft นะครับสองเป็นซื้อเป็นเซ็ตคู่มาเลยทุกคนมีรีโมทด้วยเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับก็แพ็กเกจที่เขาจัดส่งมานะครับก็ใส่เป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนแพ็คใส่กล่องมาแล้วเหลือนิดเดียวเองนะนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นชุดหูขาตั้งตั้งสองเมตรเลยนะครับ นี่มาแล้วทุกคน นี่อันนี้น่าจะหลอดไฟนะครับหลอดไฟ สองอันนะครับแล้วก็มีตัวนี้น่าจะเป็นตัวชุด softbox ที่มันเป็นแบบล่มกลางออกมานะครับทุกคนแล้วก็มี reflect ด้วยข้างในนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นขาตั้งนี่นี่อันนี้เป็นขาตั้งนะครับสองอันดูอะไรก่อนอ่ะเอาขาตั้งออกมาดูก่อนจะได้มาใส่ขาตั้งนะครับอ่าก็เป็นขาตั้งธรรมดาทั่วไปที่เป็นแบบสามขานะครับเนี่ยกางออกมาแบบนี้เราเห็นขายกันทั่วไปแหละในในแอปนะครับเป็นขาตั้งก็มีที่ปรับนะครับที่หมุนปรับได้เออแล้วแต่ความสูงอะเขาบอกว่าสองเมตรนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดู ผมลองปรับสุดดูเลยนะอ่าขาตั้งตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้สองเมตรนะครับอันนี้คือผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะอันนี้คือยังไม่รวมตัวโคมไฟนะครับ อ่าขาตั้งสองอันออกมาเช็คหมดเลยนะครับทั้งสองอันจะได้ประกอบไฟไปให้ดูพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับทุกคนอ่านี่ขาตั้งนะครับ อ่านี่ขาตั้งมาแล้วอ่ะขาตั้งสองอันต่อไปมาดูตัวโคมกันกับตัว reflect นะครับเป็นตัวโคม softbox เขาตรงไหนเป็นห่อถุงห่อใส่มาแบบนี้เลยนะ อ่ามีเป็นผ้ามาให้นะครับมีเป็นผ้านี่ตัวหัวเขาเป็นแบบนี้อันนี้ตรงบริเวณนี้ก็เอามาใส่กับหัวของขาตั้งได้เลยนะจะเป็นแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยนะครับเนี่ยค่อยๆบิดขึ้นมาแล้วก็ล็อกเอาตำแหน่งนะครับอยากได้อยากได้แบบไหนนะครับผมตรงนี้ก็ไขนะครับแล้วก็ล็อกเข้าไปพร้อมกับโคมไฟเขานะครับมีเป็น reflect ข้างในนี้นะครับก็กางออกมา แล้วก็มีเป็นตัวชุด control ตรงนี้เป็น เป็นสวิตช์อย่างเดียวอันตรงนี้เป็นสวิตช์อย่างเดียวนะครับรีโมทจะอยู่ในอยู่ในกะหลอดไฟนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ให้ไฟเข้าอย่างเดียวเป็นปลั๊กเลยนะครับตรงนี้เป็นปลั๊กสองขานะครับอ่าแล้วก็ผ้าอันนี้เขาจะมาปิดด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่ผ้านี้มาปิดด้านหน้าของโคมไฟทุกคนอ่าแล้วก็ไฟมันก็จะนวลๆไฟมันจะ soft ๆหน่อยนะครับมันจะไม่คมมากแสงมันจะไม่คมมากเหมือนกับ แอล อี ดี ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นไอตัวสิบแปดนิ้วที่เคยรีวิวไปตัวใหญ่สี่เหลี่ยมนะครับตอนนี้เมื่อก่อนผมมีสองอันแหละเป็นเป็นรุ่นเก่าอันนึงแล้วก็อันนี้ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับอันเก่าที่พังไปเป็นวงกลมธรรมดานานแล้วนะครับใช้มาโหหลายปีแล้วคุ้มแล้วนะครับหม้อแปลงพังอากาศมันร้อนจัดมั้งนะครับก็เลยได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็เลยตัดสินใจซื้อแบบนี้คู่มาเลยนะครับนี่ soft เป็นกลมๆแบบนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวโคมนะครับที่ลักษณะของร่มนี้ข้างในนี้มี reflect ด้วยเห็นไหมข้างในนี้มี reflect นะครับเป็นเงินเงินแบบนี้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเพื่อช่วยดันแสงช่วยกระจายแสงออกมาอีกทีหนึ่งนะครับให้ดูทั้งโคมไฟแล้วก็ขาตั้งแล้วก็ softbox และแกะหลอดไฟออกมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวประกอบทีเดียวอ่ามาแล้วนี่ทุกคนมีรีโมทมาให้นะครับมีหลอดไฟตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้สามร้อยวัตต์หลอดไฟนี่ดวงใหญ่มากเลยนะครับดวงมันเริ่มเลยเนี่ยดูเนี่ยเทียบเทียบกับหน้าผมนี่นะครับใหญ่มาก ตัวหลอดไฟมีห่อเป็นพลาสติกมานะครับ นี่ด้านหลังนี้เป็น heat sink เลยระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ สามร้อย วัตต์ค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ที่จุกด้านหลังมีเป็นยางปิดเอาไว้นะครับ ถอดยางออกมานะครับ ยางออกมาแล้วก็เป็นขั้วเกียร์แบบ E ยี่สิบเจ็ด ข้างในเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล อี ดี เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดวงเลยเป็นไฟดวงเล็กๆกันนะครับ ตัวรีโมทมีถ่านมาให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่มี <laughs> รีโมทไม่มีถ่านมาให้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวก็จะลองประกอบดูนะครับ แกะให้ดูแล้วนะชิ้นงานหน้าหน้าตาแบบนี้ก็ประกอบดูเดี๋ยวหาถ่านมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองประกอบดูว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเค ทุกคนเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเบื้องต้นก่อนนะครับอย่างตัว ตัว softbox ตัวนี้นะครับ มันจะมี reflect อยู่ข้างในใช่ไหมทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยคือมันเป็นเหมือนร่มแบบนี้มันหุบอยู่เวลาเก็บใช้งานมันก็จะหุบอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กางออกทุกคนแล้วตรงตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นตัวดันโครงตัวดันโครงนะครับของของตัวโคมไฟมันเราก็ดันดันในกลมๆตัวนี้ดันเข้าไปตรงๆเลยให้มันไปอยู่ตรงโคมหลอดไฟนะครับ มันก็จะกางออกเองนะครับเนี่ยเราก็ดันเข้าไป ปุ๊บอ่าเนี่ยดันเข้าไปมันก็มันก็จะไปล็อกอยู่แล้ว แค่นี้เองเห็นไหมครับดันเข้าไปเราก็มันก็จะล็อกอยู่จากนั้นเราก็เอาหลอดไฟใส่เลยทุกคนอ่าใส่หลอดไฟเข้าไปหมุนครับมันเป็นขั้ว E ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาใช่ไหมครับหมุนเสร็จปุ๊บทีนี้ไอตัวผ้านะครับที่เขาให้มาเนี่ย เป็นผ้าคลุมด้านหน้าน่ะนะครับเพื่อช่วยให้แสงมัน soft มันนวลขึ้น มันก็ไม่ต้องมีแบบ เป็นแควกๆอะไรเลยนะมันคลุมเข้าไปเฉยๆทุกคนคลุมเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกอยู่ของมันเองเพราะว่าด้วยด้วยขนาดของเขาเขาจะพอดีกันเลยนะครับเนี่ยมันจะมีมันจะมีอยู่ด้านหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเราดูตัวตัวหน้ามันมีด้านนอกกับด้านในนะครับดูตัวตะเข็บเขานะครับคลุมไว้เฉยๆแค่นั้นเองตัวโครงของตัว โคมอ่ะตัวโครงลวดมันอ่ะมันก็จะช่วยดันเอาไว้นะครับมันจะเป็นรูปทรงของเขาพอดีเป๊ะเลยนี่แค่นี้เองเห็นไหมครับมันจะคุมเอาไว้เฉยๆแค่นั้นเองนี่เห็นไหมครับอ่ามันจะคุมขอบของเขาอยู่มุมเขาจะได้พอดีนะครับเนี่ยมันจะคุมมาแค่นี้เห็นไหมมันจะเป็นผ้ามันจะคุมเข้ามาหน่อยหนึ่งพอดีนะครับนี่อ่าเดี๋ยวก็ลองทดสอบเปิดไฟดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปที่ขาตั้งดูเลยดีกว่านะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ขันตัวนี้นะครับมันก็จะล็อกตำแหน่งอยู่อ่าแค่นี้เองนะครับขยับให้ดีๆอ่าปรับให้มันเงยขึ้นหน่อยก็ได้นะครับอ่าลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับกดเปิดเลยอ่ามันก็จะติดมาเลยเป็นแบบนี้เห็นไหมหน้าจะขาวนวลขึ้นมาเลยนะครับมันจะเป็นเป็นแสงที่เอาไว้ช่วยบางทีก็เรียกว่าตบเงาอะไรแบบนั้นนะไฟลบเงานะครับ อ่าเปิดปิดนะครับอันนี้มีรีโมทสองอันผมใส่ถ่านไปแล้วทั้งสองอันอ่าใช้ด้วยกันได้เลยนะครับมีรีโมทอันเดียวก็ใช้ด้วยคู่เนี่ยใช้ใช้สองอันนี้ ใช้ด้วยกันได้เลยอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือความสว่างนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะนะครับความสว่างนะครับแล้วก็การใช้งานรีโมทก็ไม่มีอะไรเลย ปุ่มเปิดปุ่มปิดเนี่ยเหมือนปุ่มเดียวกันเลย on กับ off นะครับผมเปิดด้วย on นะครับผมก็ปิดด้วย off ใช่ไหม ปิดปุ๊บปิดด้วย off นะครับแล้วก็เปิดเปิดด้วย off ก็ได้ เปิดด้วย off ก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดด้วย off นะครับ เปิด off ปิด on ก็ได้สองปุ่มนี้เหมือนทำหน้าที่เดียวกันเลยนะครับอ่าผมเปิดมาปุ๊บล่างบนกับซ้ายขวามีหน้าที่เดียวกันเหมือนกันก็คือเพิ่มแสงกับลดแสงนะครับ ผมก็กด เนี่ยนะผมก็กดลงมันก็จะลดลดแสงลงไปนะครับ กดขึ้นมันก็จะเพิ่มแสง กดซ้าย มันก็จะลด กดขวามันก็จะลด มันก็จะเพิ่ม กดขวามันก็จะเพิ่มแสงนะครับ ส่วนปุ่มหลอดไฟตรงกลางนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะสมมติว่าผมกดปุ่มสีแดงเนี่ยเป็นหมายถึงว่ากลางคืนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะ drop แสงมาเหมือนลดลงเหมือนประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพร้อมกับเปลี่ยนโหมดให้มันเป็นไฟไฟไฟ warm นะครับ ไฟผสมระหว่างขาวกับเหลืองนะครับ ขาวกับส้มนะครับ กดรูปหลอดไฟตรงกลางแล้วไม่มีผลอะไรเลยนะครับ กด aux ตัวนี้นะครับ auxiliary กดไปก็ไม่มีผลอะไรเหมือนกันนะครับ กดไปก็ไม่มีผลอะไรเหมือนกันน่าจะเอาไว้ใช้กับรุ่นอื่นนะบางรุ่นเขา support แต่รุ่นนี้อาจจะไม่ support ปุ่มพวกนี้นะครับ ซี ที ลบกับ ซี ที บวกนะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิสีอ่าเนี่ยถ้าผมกดบวกไปเนี่ยนะมันก็กลายเป็นขาว ถ้ากดลบก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาจาก warm กลายเป็นไฟเหลืองไฟส้มแบบนี้นะครับ กด section ด้านล่างตัวสุดท้ายนะเป็นปุ่ม section นะครับ ก็คือเปลี่ยน section เปลี่ยนโหมดของแสงให้เลยนะครับ กดปุ๊บอ่าขาว กดอีกทีนึง เห็นไหม อันนี้ warm อันนี้ warm อันนี้ผสมนะครับ อันนี้ขาว อันนี้ผสม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ขาว อันนี้เหลืองนะครับ เหลืองเลย แล้วก็อันนี้เป็นผสมนะครับ สองสี อ่า ประมาณนี้นะครับ กดปุ่มใช้งานง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เปิดปิดแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ ถ้าเกิดจะอยากอยากลดมาให้เหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็กดเป็น นี่กดกดปุ่มสีแดงเป็นหมายถึงกลางคืนหรือว่าไฟแสงจันทร์อะไรแบบนี้นะครับ กด section ตรงนี้ก็กด section เนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนกับ เพิ่มไฟมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะสมมติว่าผมกดกดดวงจันทร์ไปนะครับ มันก็จะลดลงมา drop ลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วผมกด section ปุ๊บเออเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเพิ่มมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะผมกดบวกกดเพิ่มแสงขึ้นไปเนี่ยไม่ได้แล้ว แสงมันสุดแค่นี้แล้วนะครับวัดได้แต่ลดได้ทุกคน อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเราปรับแสงอยู่เนี่ยปรับไปปรับมาไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราก็กด section ไปเลยนะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่า มันจะเปลี่ยนโหมดสีนะครับอุณหภูมิสีก็จะแตกต่างกันไปสามสีนะครับเหลืองอันนี้ก็ผสมขาวเหลืองนะครับแล้วก็เป็นแสงสีขาวล้วนๆซึ่งขาวจะออกว่าเหมือนฟ้าๆนิดนึงนะครับเรื่องอุณหภูมิสีนะครับที่ที่ทางด้านท้ายของตัวหลอดไฟตรงนี้เขาจะมีบอกเอาไว้อยู่นะว่าหลอดที่เราใช้นี้นะครับจะมีทั้งหมดสามโทนนะครับมันจะเป็นอุณหภูมิสีที่จะเป็นตัวตัวโทนอุ่นสุดเนี่ยจะเป็น สามพันสองร้อย เค นะครับ สามพันสองร้อย เค ก็จะเป็นโทนอุ่นเลยจะเป็นส้มๆเหลืองๆนะครับอุ่นๆหน่อยให้ความอบให้แสงให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับอันที่อันที่สองจะเป็น สี่พัน เค นะครับ สี่พัน เค ก็จะเป็น cool light นะครับเป็น cool light ก็จะแบบผสมขาวแต่ว่ายังออกเหลืองๆนิดนึงโทนก็ยังยังมีความขาวแต่ว่ายังเป็นอุ่นๆอยู่หน่อยนึงนะครับอันสุดท้ายจะเป็น ห้าพันห้าร้อย เค ก็จะเป็นแสงขาวแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นจะเป็น daylight เท่าไหร่เพราะถ้าเป็น daylight จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเนี้ยเป็น อันนี้เป็น ห้าพันห้าร้อย ก็อยู่ยังอยู่ในกลุ่ม cool light แต่ว่าท้ายๆแล้วนะครับกำลังจะกระโดดไปเป็น daylight แล้วกำลังจะไปข้ามไปเป็น หกพันห้าร้อย แล้วเป็นแสงขาวนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าก็ให้แสงที่ให้แสงที่สวยนวลดีนะครับมีสามสีสามโทนสามอุณหภูมิสีนั่นเองนะครับตามที่เรากดนะครับก็อย่างที่เรากดตรงนี้นะครับอย่างอันนี้ก็คือเป็น แสงขาวใช่ไหมครับแสงขาวตัวตัวของเขาได้เป็นตัว ห้าพันห้าร้อย นะครับพอเรากดที่ตัว section ปุ๊บอันแรกนี่จะเป็น สามพันสองร้อย เลยนะครับเหลืองอย่างเงี้ย สามพันสองร้อย เลยจะอุ่นๆหน่อยนะครับอันที่สองนี้ตัวนี้จะเป็นผสมจะจะเป็นตัว สี่พัน นะครับเป็น cool light ก็คือจะผสมขาวแต่ว่ายังมีอุ่นๆเหลืองนิดๆนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย นะครับอ่าโอเคนะครับทุกคนผมจะมาลอง test ได้ดูนะตอนนี้ติดตั้งระบบเสร็จแล้วทั้งสองดวงนะครับไฟทั้งสองดวงนี้นะครับพร้อมใส่ softbox อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นไฟกลางเป็น แอล อี ดี อันใหญ่ที่มันเป็นแบนๆอันสี่เหลี่ยมสิบแปดนิ้วที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้คือเปิดตรงกลางอันเดียวจะเป็นแสงแบบประมาณอย่างนี้นะที่ผมจะลองเปิดแบบข้างสองข้างนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างแค่ไหนนะครับผมจะเปิดอันนี้ก่อนนะครับปึ๊บอ่าอันนี้เปิดแล้วนะครับ ไฟสุดแล้วนะครับทุกคนนี่ไฟเหลืองไฟสีนะเปลี่ยนอย่างนี้นะครับผมจะใช้เป็นไฟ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  ตัว cool light แล้วกันนะครับเป็นตัวที่เป็น สี่พัน เค นะครับจะเป็นผสมระหว่างขาวกับเหลืองหน่อยๆนะครับแล้วก็จะมาเปิดดวงนี้ต่อปึ๊บใช้รีโมทอันเดียวกันได้เลยนะครับ พร้อมกับเป็นแสง cool light นี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีความนวลความ มันมันสวยขึ้นอ่ะภาพมันสวยขึ้นนะเรื่องแสงสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี้ยผมก็ไม่ไม่ได้ไปเรียนจัดแสงไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ทางด้านจัดแสงอะไรมากนะแค่ต้องการเอามาตบเงาซ้ายขวานั่นเองเพราะว่าทุกวันนี้ใช้อันกลางอันเดียวเนี่ยนะปกติผมใช้สองอันเหมือนกันแต่ว่ามันเสียไปอันนึงพอดีนะครับก็เลยเหลืออันสี่เหลี่ยมอันเดียวเมื่อก่อนจะมีดวงกลมอันนึงนะครับแล้วก็ใช้สี่เหลี่ยมเนี่ยวางสองข้างถ่ายมาเนี่ยนะครับมันก็มันก็ค่อยดูดีหน่อยแต่เราใช้ตรงกลางอันเดียวจะรู้เลยว่า มันไม่มีอะไรมาตบเงาอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้สองตัวนี้ลองช่วยดูจะเห็นว่าภาพมันต่างกันเยอะนะนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไปให้ดูอีกรอบนึงนะครับปิดปิด ปิดปุ๊บนี่เห็นไหมนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบแสงหน้าตรงแล้วก็มันจะมีเงามีอะไรด้านหลังเหมือนกันนะนะครับอ่าเปิดนะครับปุ๊บเปิด อ่าแล้วเดี๋ยวลองใช้เป็นแสงขาวดูบ้างนะครับ นี่แสงขาว นี่แสงขาวสามอันเลยนะตรงกลางแล้วก็แสงขาวซ้ายขวานะครับก็จะให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนการใช้งานมันมีอีกเรื่องนึงครับที่ในกรณีที่เราหารีโมทไม่เจอหรือรีโมทถ่านหมดนะครับแล้วก็หรือบางคนก็แบบขี้เกียจมานั่งกดรีโมทอ่ะเราเปิดปิดที่ตัวหลังหลอดไฟมันเนี่ยได้เลยนะครับโดยที่กดที่สวิตช์มันมีสวิตช์ด้านหลังใช่ไหมแล้วมันจะมีทั้งหมดสี่โหมดนะครับทุกคน ปุ๊บเปิดอันแรกสมมติอันนี้นะเป็นขาวแล้วเราปิดนะครับเปิดอีกทีนึงก็อาจจะเป็นเหลืองเหลืองตัวที่เป็น สามพันสองร้อย เค นะครับเป็นเป็นอุ่นเป็น warm light ไปเลยใช่ไหมครับปิดแล้วเปิดอีกทีนึงตัวนี้จะเป็นตัว cool light นะครับก็คือตัวตัว สี่พัน เค ใช่ไหมที่เป็นผสมระหว่างขาวกับเหลืองเหลืองนิดนึงอะไรเงี้ยขาวอมส้มขาวอมเหลืองนิดหน่อยใช่ไหมครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับปิดแล้วเปิดอีกทีนึงจะเป็น cool light แต่ว่าน่าจะความสว่างน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ถ่ายในห้องแล้วก็ แสงไฟไม่ได้ไม่ต้องการใช้แสงไฟมากๆอ่ะเออเป็นไฟแบบตบเงาไฟไฟเสริมไฟอะไรแบบนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นโหมดที่สี่ปิดไปนะครับเปิดใหม่อีกทีนึงก็จะกลับมาเป็นโหมดแสงขาว ห้าพันห้าร้อย เค นะครับแล้วก็สว่างสุดคือถ้าเกิดเราเปิดปิดที่สวิตช์เนี่ยมันจะเป็นสว่างสุดเลยนะครับไม่ไม่ได้มีไม่ได้ลดแสงอะไรเลยนะครับก็ใช้แบบนี้ใช้สวิตช์เปิดปิดเอาไล่สีเอาในกรณีที่ แบบไม่ต้องใช้รีโมทอ่ะคือถามว่าไฟมันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากนะถ้ามาใช้ในที่โล่งแบบนี้นะครับอย่างของผมเนี่ย สุดท้ายก็ต้องใช้สามดวงเหมือนเดิมก็คือต้องใช้ตัว แอล อี ดี ดวงใหญ่ตรงกลางแล้วก็เอาสองอันนี้มาตบข้างอ่ะถึงจะสวยนะครับมันตบเงาดีแล้วภาพเพิ่มเลยมันชัดมันสวยดีกว่านะครับดีกว่าใช้แค่สองอันแบบนี้นะไฟมันสว่างมันน้อยความสว่างมันน้อยลงหน่อยนะครับผมอ่าโอเคนะครับทุกคน คู่นี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยที่รีวิวเมื่อกี้เนี่ยรีโมทหลอดไฟชุดขาตั้งแล้วก็ตัว softbox นะครับที่มันเป็นแบบมีฝาปิดอะไรอย่างนี้เลยอย่างดีเลยนะครับแถมมีไฟออกมาทางด้านด้านหลังนี้ด้วยนะคือไฟมันก็จะออกเป็นสว่างแบบออกเหมือนเป็น omni อ่ะมันจะออกแบบไม่ได้ออกแต่พุ่งออกไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะมันจะเป็นไฟที่มันเป็นแบบสว่างทั่วๆอ่าสว่างออกไปทั้งหน้าด้านด้านหลังด้านข้างสว่างแบบทั่วๆพื้นที่หน่อยนะครับ คู่นี้ทั้งทั้งทั้งสองอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณแค่พันหนึ่งพันสองพันสามนะแล้วแต่แคมเปญแล้วแต่ช่วง flash sale นะครับว่าช่วงไหน flash sale หรือว่าช่วงโปรโมชั่นพวกโปรโมชั่นต่างๆมันก็จะถูกลงนะจริงๆนะครับแต่ว่าแต่แต่ราคาเต็มอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณพันสามนะได้ชุดแบบนี้ไปผมว่าคุ้มนะสองอันตอนแรกผมกดซื้อผมยังรู้สึกว่าคุ้มเลยก็เลยรีบกดซื้อมาแล้วก็มารีวิวแล้วก็ลองมาใช้งานให้ดูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอดีแบบโคมไฟอันเก่าผมมันก็เสียพอดีเนี่ยอย่างผมมาอยู่หลังไฟตรงนี้เห็นไหมแสงมันยังสว่างเข้ามาอยู่นะนะครับเพราะว่ามันมีออกมาทางด้านหลังของตัว softbox ตรงนี้ด้วยออกมาทางข้างๆอ่ะอย่างมันก็เรียกว่าแสงมันออกมาแบบ ทั่วๆนวลๆบริเวณทั่วๆทั้งบริเวณนั้นไปเลยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าออกมาพุ่งออกมาแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเหมือนพวกแบบที่เป็นหลอด แอล อี ดี อะไรแบบนั้นนะครับโอเคนะผมว่าราคามันน่ะประมาณพันสอง พันสามเนี่ยนะครับผมว่าไม่แพงนะถ้าได้เป็นเซ็ตคู่มาแบบนี้เลยใช้ได้ดิ่มกันนะครับเหมาะกับใช้ในสตูดิโอนะครับเหมาะกับใช้ในบ้านผู้ที่เริ่มต้นนะผู้ที่เริ่มต้นใช้เนี่ยพันกว่าบาทได้ไฟคู่นี้ไปผมว่าค่อนข้างคุ้มนะถ่ายรูปสินค้ารีวิวสินค้านะครับหรือว่าไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ไฟดีๆช่วยอ่ะมันช่วยดันภาพนะครับดันคนให้มันมีความภาพมันชัดเจนขึ้นมันมีความสวยงามมันมีความชัดแสงเสริมมันจะชัดตื้นเวลาถ่ายกล้องมาการโฟกัสของกล้องก็จะทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะถ้าแสงมันถึงนะครับผมภาพมันก็จะสวยขึ้นนะจริงๆเรื่องแสงค่อนข้างสำคัญนะอย่าให้ภาพมันมืดอย่าให้ภาพมันขมุกขมัวนะครับถ้าลบเงาได้หามีไฟลบเงาด้านหลังอะไรถ้าเรานั่งพูดอ่ะก็จะดีนะครับทุกคนก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับคู่นี้นะครับได้สองอันเลยนะประมาณพัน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 สองพันสามเนี่ยถ้าเก็บโค้ดดีๆได้ลดเผื่อบางคนซื้อได้ไม่ถึงพันด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะเหลือแบบพันหนึ่งอะไรแบบนี้แล้วแต่นะรวมส่งอะไรแบบนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ